ศึกษาเริ่มมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามาเราเริ่ม มองเห็นว่าการศึกษาแนวใหม่แนว ที่ตอนนี้เขาพูดกันเยอะๆก็คือ EduLearn
อะไรนะ
EduLearn EduLearn ก็คือ Education กับการ Learning ไง
อืม
ไปด้วยกัน ก็คือเรียนทุกที่ทุกทางทุกเวลา
อืม
โดยที่ไม่ต้องมาอยู่ว่าเป็น teaching อย่างเดียว
อืม
ดู up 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 up
แล้วมันได้ผลไหม คิดว่า คาดว่า
จริงๆอ่ะ การตอนเนี้ยเรากำลังจะทำเป็นการศึกษาตอนนี้เรา ก็ ดู up up ดู up up ดูดูถ่าย up up นู่น up up
เดี๋ยวมองไม่เห็น อัพอัพอยู่ไหนจ๊ะ
นั่นน่ะอยู่ใต้กองไม้อะพี่
อ๋อ สองตัว เลย
up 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 กำลังผสมพันธุ์อยู่
อัพอัพกำลังนี่ การเรียนรู้เกิดได้อีกแล้ว ใช่ไหมคะ
นี่ up up
ชีววิทยาละ แล้วเรา
ที่เราเรียกว่า up up
close up แล้วค่ะ close up แล้ว เรียบร้อยอย่างเจ้าอัพอัพ
นั่นนะ
โอ้
ยังไม่เรียบร้อย
ช็อตเด็ดเลยดูสิคะ
โอเคเรียบร้อย
โอ้ช็อตเด็ดเลย
มีตัวผู้กับตัวเมียเลยชัดเจน
มีต้นไม้บังอ่ะ
นี่พี่ถ่ายตัวนี้ดิ
ต้นไม้บัง
ถ่ายตัวผู้ดิ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ กล้องมันจับไม่ทัน
ตัวผู้มันสวย อย่างตัวนี้
โอเคอ้าว ได้ละหนึ่งตัว
ตัวนี้สวย
ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ แป๊บเดียวเอง อีกตัวไปแล้วเหรอ
ตัวไปแล้วตัวเมียไปแล้ว น่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้
นี่ก็คงจะเป็นบ้านมันเนาะ
ไม่หรอกมันสวนเนี่ยเป็นบ้านมันหมดแล้วมันเราเรียกมันอัพอัพมัน เนี่ยมันเดินไปตรงนั้นเลยเห็นไหมเมื่อกี้มันลอดทางนู้นไปโผล่มัน
โอเคเอาคุณแม่เล่าต่อ
อันนี้เรียก ทีนี้
EduLearn นะคะ เรามาถึงเรื่อง EduLearn
เราก็เริ่ม จะทำเป็นการศึกษามิติใหม่ซึ่งตอนนี้มันก็จะมี ยังไม่บอกก่อนว่าที่ไหนเขา ที่เราไปช่วยเขาเรียกว่า เป็นเบื้องหลัง
Set up ระบบเหรอ
ให้เขาเนาะ ในการจัดตั้งในการ set up รูปแบบการศึกษาซึ่งถ้าเกิด
เราไม่เรียกมันว่ารูปแบบ เราไม่เรียกมันว่าระบบนะ
เพราะเขาเรียกว่าเป็น set up มิติการศึกษารูปแบบใหม่จริงๆมันไม่ใช่การศึกษามันการเรียนรู้มากกว่า การเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่มันสอดคล้องกับ ทุกคนในประเทศไทย ที่ไม่ว่าจะเป็น คนที่มีเงินหรือไม่มีเงินหรือว่าคนที่ มีความต้องการพิเศษมีความสามารถพิเศษ
แล้วจะเสนอในพรบการศึกษาทันไหมเนี่ยเขาร่างกันอยู่ตอนเนี้ย
จริงๆอ่ะในพรบเขามีอยู่แล้ว
มีเรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้วตรงนี้เขามีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่จะ
อ่านแล้วนะ อ่านแล้วนะ
ก็เขาก็เรียนรู้เขาก็ ไอ เขามีอยู่แล้วในการศึกษาทางเลือกในพรบมาตรา12เขามีอยู่แล้วเขาเขียนไว้ชัดเจน
โอเค แต่ตัวใหม่นี่นะที่กำลังร่างอยู่สดๆโอเค
ตัวใหม่นี่ยังไม่อ่านแต่ว่ามันก็จะไม่หนีกับพวกนี้เพราะตรงนี้มันต้องมีอยู่
อืมอืม
มันก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นใช่คอนเซ็ปต์มันยังอยู่
คอนเซปต์ยังอยู่เนาะ
แล้วตอนเนี้ยที่เรามาทำตรงเนี้ยเราไม่สนใจการศึกษาด้วยไม่สนใจพรบด้วย
อืม
เราต้องการทำการศึกษาให้มันครอบคลุมทุกคน แล้วก็ไม่มีคนตกหล่นแล้วก็มันมองไปถึงอนาคตได้ ยาวนานนะไม่ใช่เป็นการศึกษาที่วิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตามธุรกิจหรือวิ่งตามอะไรอยู่ตอนเนี้ยซึ่งมันพัฒนาคนไม่ได้
อืม
ทีนี้การศึกษามันต้องจัดตั้งเพื่อให้เขาไปยืนรออยู่ข้างหน้าธุรกิจต้องไปเอาเขามาใช้
อืม
ไม่ใช่ว่าจัดการศึกษาตามธุรกิจมันไม่ได้มันพลาด เพราะว่าช่วงเนี้ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วไง
อืม มันจะทำให้คนโงหัวไม่ทันเลย
ไปไม่ทันตอนเนี้ยคน ทุกคนอะเมื่อก่อนเคยมีคนถาม ทำไม ทำไมเราทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเราบอกเราไม่ได้ทำอะไรแปลกแต่ว่าเราทำ
อืม ในสิ่งที่ควรทำ
ในสิ่งที่เรามองว่าอีก20 ปีข้างหน้า เด็กต้องไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น เด็กต้องมีศักยภาพยังไง ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันนี้เราต้องสอบได้คะแนนดี แต่เราจะมองว่า20 ปีข้างหน้าเด็กคนนี้เขาจะมีอะไรที่จะ แล้วก็มันต้องสอดรับกับอะไรในอนาคต อนาคตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคือคนวางการศึกษามันต้องค่อนข้างแบบ เห็นภาพไปเลย20 ปีข้างหน้าอนาคตโลกเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องให้ได้คะแนนดีเพื่อจะสอบเข้าแพทย์อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไง มันวางการศึกษาไม่ได้
อืม
แล้วทีเนี้ยเด็กอ่ะมันเติบโตทุกวันไง เด็กมันเติบโตทุกวันเราก็ต้องมองว่าถ้าเราวางเด็ก5 ขวบอย่างเงี้ย20 ปี เขา พอถ้าเขาอายุ20 ปีเขาต้องเป็นลักษณะยังไงแล้วโลกมันเปลี่ยนแปลงยังไงใน20 ปีเพราะว่าจากเมื่อก่อน
อืม
เราก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกมันค่อนข้างไวแล้วก็เร็วจากเมื่อก่อนคนไม่รู้จักมือถือมาใช้มือถือเมื่อก่อนคนดูทีวีเดี๋ยวนี้คนก็ส่วนใหญ่มาดูในมือถือไม่ดูในทีวีแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างบางอย่างมันเล็กลงบางอย่างมันใหญ่ขึ้น
อืมอะไรมั่งอะที่ใหญ่ขึ้น
ข้อมูล
อ๋อ
มือถือเห็นไหมเล็กลงเมื่อก่อนมือถือโทรโข่งโอ้ยเป็นเบลเลอร์เบลเลอร์เท่าแทะกระดูกหมา
อืม ข้อมูลจะใหญ่จนไม่รู้จะเก็บที่ไหนแล้วนะ
ใช่ข้อมูลมันจะใหญ่ขึ้น Data มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ที่บรรจุมันจะเล็กลง
อืม
อย่างเงี้ยทีนี้พอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เยอะ เราก็ต้องสร้างคนที่มีวิธีคิดแล้วที่วิธีคิดอย่างหนึ่งที่เหยียดเชื่อมากเลยคือวิธีคิดของนิวซีแลนด์
อืม อืม
นิวซีแลนด์เนี่ยเขาอยู่บนฐานเกษตร
เดี๋ยวก่อน ก็คือคุณแม่ไปมาหลายที่แล้วนะ เปรียบเทียบได้แล้วโอเค
<chuckles> เปรียบเทียบใช่เพราะว่า คือไม่ใช่ไปหลายที่หรอกจริงๆอ่ะชีวิตเราใช้ระหว่างไทยนิวซีแลนด์ไทยอังกฤษเนาะ เพราะว่าเราจะทำการศึกษากับนิวซีแลนด์กับอังกฤษอยู่สองที่ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไปนิวซีแลนด์
โอเค เชิญต่อเรื่องนิวซีแลนด์ที่ว่าอยู่ในฐานเกษตร
แล้วก็ทีนี้เราก็เห็น เราก็เห็นว่าทำไมนิวซีแลนด์เขายั่งยืนเขาอยู่ได้ เขาอยู่บนพื้นฐานเกษตร
อืม
แต่เขาอยู่บนพื้นฐานเทคโนโลยีด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นเมือง เป็นประเทศเป็นเมืองแรกเป็นประเทศแรกที่ผลิตเครื่องซักผ้า
อืม
นิวซีแลนด์เป็น
ยี่ห้ออะไรรู้ไหม
จำไม่ได้เพราะเขา
แต่มันไม่ได้แพร่หลายในบ้านเราเนาะ
ก็เป็นต้นแบบที่เครื่องซักผ้า
เป็นต้นแบบ โอเคค่ะเป็นต้นแบบ
ในปัจจุบันนี้ก็คือนิวซีแลนด์ แล้วก็ คนนิวซีแลนด์อ่ะเขาเป็นนักประดิษฐ์ เขาประดิษฐ์ทุกอย่างเลย
อ๋อ
ประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่ประดิษฐ์นั่น
หมายถึงประดิษฐ์ในครัวเรือนหรือประดิษฐ์เพื่ออุตสาหกรรม
ทุกรูปแบบเขาเห็นปัญหาปุ๊บเขาประดิษฐ์เลย
ค่ะ
เขาแค่เก็บผลไม้แล้ว จริงคนที่ประดิษฐ์นี่มันคนขี้เกียจ พอสมควร
อืมอือฮึ
พอเขาเก็บผลไม้เขาก็ผลิตเครื่องเก็บผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือลงมือที่จะแก้ปัญหา
เขาก็จะมี แก้ปัญหาใช่เขาจะเป็นคนแก้ปัญหา
โดยไม่ต้องร้องแรกแหกกระเชอไปด่าใครเนาะ
ไม่ต้องร้องให้ใช่ไม่ต้องมานั่งเอาไม่อยากเอาอะไรที่จะกองเพื่อจะประชดประชันคือเขาจะไม่มีการประชดประชันไง
อืม
เราไม่เราแค่ว่าเราอยู่เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างการศึกษาเหมือนกันถ้าเราวางการศึกษาให้ดีไงเราก็รู้ว่าเด็กในอนาคตเนี่ยต้องมีความพร้อมเหมือนมีหน้าตายังไง
อืม
ที่จะให้เขา เติบโตที่เขาสามารถนำมาใช้ได้ในอนาคตอะ
อืม
ตอนนี้ปัญหาของประเทศไทยก็คือ เด็กที่โตมาแล้ว ตกงาน เรียนจบและตกงานเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าไม่ได้สร้างคุณลักษณะ ที่ แต่ละบริษัทเขาต้องการ
อืม พี่ได้ยินเรื่องความหลากหลายทางอาชีพบ้านเราน้อยมาก
ใช่คือเราอะเอาแทร็กของคนรุ่นเก่าไปใส่หัวคนรุ่นใหม่
อืม
คือเราไม่เชื่อว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิธีคิดเขามาพร้อมข้อมูล
อืม
เด็กรุ่นใหม่เขามาพร้อมข้อมูลนะเขาไม่ได้มาด้วยโบเบ้แบบสมองว่างเปล่าเหมือนคนรุ่นเก่าที่ต้องรอ teaching แต่เนี่ยมันไม่ต้องรอ
อืม อือฮึ
teaching เพราะว่าเขามี
ติดตัวมาเลย
ใช่เขามาพร้อมข้อมูลเขาอยู่กับข้อมูลเขาเห็นอะไรมาเยอะแล้วก็เราต้องมีความเชื่อต้องเปลี่ยนความเชื่อเลยไงว่าเด็กมันต้องมีของทีนี้มันจะมีเด็กอยู่สองประเภทก็คือเด็กที่มีของกับเด็กที่โดนครอบงำ
อืม
โดย track ของการศึกษาในระบบก็คือพวกนี้ก็คือรอคอยถ้าไม่สอนไม่ teaching ก็จะไม่เรียนรู้
อืม
มันก็คือปัญหาในปัจจุบันที่การศึกษาไทยในปัจจุบันที่เด็ก
อือฮึ
ทำให้เด็กมันก็คือพอโควิดเข้ามาเด็กก็คือ lost learning ทันที เพราะว่า
อืม
เด็กรอคอยแต่ว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเขาไม่รอคอยที่พ่อแม่เขาเชื่อว่าเด็กมีของเขาเรียนรู้ตลอดเวลาเรียนรู้ตลอด
อ
ทุกที่ทุกืทางทุกเวลา
ม
เขาเชื่อเขาพ่อแม่เป็นแค่ facility
อืม
ในการสนับสนุนลูกให้ไปถูกที่ถูกทางแล้วก็คอยแนะนำคอยชี้แนะ แล้วก็ <coughs> เนี่ย ทำให้เด็กมี self learning เด็กเนี้ยแล้วเด็กไทยส่วนใหญ่ขาด self learning เนี่ยก็เจอมาเยอะนะเวลาประเมินเด็กปุ๊บเนี่ย เด็กกลุ่มหนึ่งเด็กคนหนึ่ง ไม่รู้จะเรียนอะไรไม่รู้จะเอาอะไรมาประเมิน
อืม
เพราะมันขาด self learning อะรอคอยอย่างเดียวว่าทำตารางให้เขาสิ
อือฮึ
เขาเรียนตามตารางคือ
อืม
เด็กกลุ่มนี้ เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดเขา
อืม
แต่ถ้า ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อดึงให้เขาเข้าสู่ self learning ให้ได้ เพราะเด็กถ้าเด็กคนนี้ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเขา เขาจะตกเทรนทันทีเลยเขาจะไม่สามารถอยู่ได้ในอนาคตเลย เพราะเด็กที่อยู่ได้ในอนาคตสังเกตนั้นเด็กที่มีงานทำ เด็กทุกคนมีความหลากหลายมากมี
อืม
self learning ดีมาก
อืม
ถึงเขาจะเรียนในระบบหรือนอกระบบก็แล้วแต่แต่ในความเป็นตัวตนของเขาเขาจะมีความเรียนมีลักษณะการเรียนรู้ที่ตลอดเวลา แต่เด็กที่ขาดการเรียนรู้ตลอดเวลาเด็กที่เรียนจบแล้วก็ไม่ทำอะไรรอคอยสอบนู่นสอบนี่รอคอยทำงานเด็กกลุ่มเนี้ยจะไม่มีงานทำเพราะว่าแล้วก็ไม่เป็นที่ต้องการของบริษัทเพราะว่าตอนนี้บริษัทเขาต้องการ
อืม
เด็กที่ มีความหลากหลาย คือพูดอะไรก็รู้เรื่องหมดเลย
แล้วกรณีเด็กรอเข้าภาครัฐนี่ไม่ดีหรือดีหรือ มันยังไง
คือตอนนี้
เป้าหมายเขาก็มีของเขา
มันขึ้นอยู่กับตัวเด็ก
ขึ้นอยู่กับว่าเด็ก
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาครัฐหรืออยู่กับภาคอะไร ขึ้นอยู่กับคนแต่ว่าทีนี้ อันเนี้ยเราจะมีสองประเภท
อืม
เด็กที่ทำงาน ในภาครัฐบาล
อืม
คนที่ไปทำงานในภาครัฐบาล กลุ่มนี้ก็จะพัฒนาช้า
อืม
เพราะว่าเขาต้องอยู่ภายใต้การ top down
อืม
จากบนลงล่างตามคำสั่ง
อืม
กลุ่มนี้เขาจะพัฒนาช้า
อืม
แต่กลุ่มที่เขาอยู่ในเอกชน กลุ่มนี้เขาจะไว
อืม
เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ ทุกอย่างตอนนี้ ทุกอย่างงานทุกอย่างมันไปเร็วมาก ไวมาก
อืม
มีการพัฒนาอะไรไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็เด็กที่มีงานทำก็คือเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่หนึ่งภาษาไทยคือให้พูดในประเทศ ภาษาอังกฤษคุณต้องศึกษาเรียนรู้ที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ได้เป็นอย่างดีอะจึงจะมีงานทำ
โอ้
ถ้าภาษาอังกฤษคุณไม่ได้
ฟังแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
คุณก็เป็นงานแค่เป็น routine แล้วงาน routine เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไง routine ตอนนี้มันไป robot ทำหมดแล้ว
อืม
มันเป็นคอมพิวเตอร์ทำหมดแล้ว งาน routine ทุกอย่างมันเริ่มไปทีนี้งานที่มันจะไปได้คืองานที่เป็น
อืม
individual ที่เป็นลักษณะเฉพาะ
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวนี้ทำไม เดี๋ยวนี้ฮือฮาหมดมากเลยคือเต่าบิน
อือฮึ
มันต้องสร้างอะไรที่มันขึ้นมา ได้สร้างนวัตกรรมทำนู่นนี่นั่นออกมา ที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของ คือต่อไปงานอะไรมันจะเป็นงานที่ใหม่ๆขึ้นมาตลอด มันไม่มีงานแบบ คือไม่มี
หลักสูตรต้องเปลี่ยน หรือไม่เกี่ยว
ใช่ มันต้องเปลี่ยน
เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราเองไม่ต้องรอใครก็ได้
ไม่ต้องรอใคร
ใช่ไหม ไม่ต้องรอสถาบันการศึกษาด้วยซ้ำ
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเลย แต่ตอนนี้ยังมีสถาบันหนึ่งที่เขาจะทำแบบนี้
อืม
ไม่รอกระทรวงศึกษา
อือฮึ
เพราะเขาบอกกระทรวงศึกษาไม่ทัน
อืม
จะมีสถาบันหนึ่งจะทำเดี๋ยว ตอนนี้อยู่ใน process
อืม
ซึ่งอยู่ใน process อยู่ เราน่าจะเสร็จประมาณ มีนาปีหน้า รับนักเรียนได้
อ๋อ
น่าจะมีนาปีหน้าเรารับนักเรียนได้
อืม แล้วนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่นั่น เรียนอยู่ที่หนองแสงนี่ก็ได้
มี option ให้เลือกหลากหลายมาก
อืม
ตอนนี้เราทำ option ไว้เยอะมาก คือจะเรียนที่นั่นก็ได้ หรือจะเรียนอยู่ไหนอยู่บนดอย
อืม
เป็นเด็กข้างถนนก็ได้
อืม
เป็นอะไรก็ได้เป็นเด็กติดเตียงก็ได้
เป็นไฮโซก็ได้
ไฮโซก็ได้ หรือเป็นนักประดิษฐ์เก่งๆก็ได้ คือทุกอย่างเรามี
อืม
support หมดเลย
For all
for
อืม
แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทุกรูปแบบ
แล้วไปตามความสำเร็จที่เจ้าตัวต้องการ
ใช่
อืม ฟังน่าสนใจนะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็บอกทีนี้ตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้ทำเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันอยู่ใน process
ทีนี้มันต้องพึ่งดิจิทัลด้วยใช่ไหมล่ะ
มันทุกรูปแบบ
อืม
ทุกรูปแบบ คือเรา
ส่งไปรษณีย์ก็ได้นะ
ไปรษณีย์ก็ได้ทุกรูปแบบ
ได้หมด ใช้โค้ด
แต่พอปีนี้อ่ะปี65เนี่ยมัน 5G ไง คือทุกอย่างมันต้องไปใน 5G หมดแล้ว 656นี่จะ 5G หมด
แต่เผลอๆนะ มันจะต้องมีอีกช่องทาง แบบพิราบสื่อสารอะไรยังต้อง ถ้ามีทุกรูปแบบจริงนะ
คือพอ 5G
เผื่อไว้
มันเข้าทุกจุดอยู่แล้วไง
เผื่อว่าคลาวล่มหรืออะไรต่างๆเงี้ย
พอ 5G มันเข้าทุกรูปแบบอยู่แล้ว
ต้องเตรียม
มันไวมันเก็บข้อมูลมันอะไร
ไม่ถ้าคลาวล่มขึ้นมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันไอ้นี่ล่มไอ้นู้นก็มาไอ้นู้นก็โผล่ไอ้นี่คือคนอ่ะ
ไม่มีวัน
มันดิ้นรนมันดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอยู่แล้ว
ไม่มีวัน
ไม่มีวันที่จะมันจะตายไปยกเว้นว่าคน
คนเก่าตายคนใหม่มา
ใช่
โอเค
คือเหมือน กระเสือกกระสนจนมาได้อะจนไปได้อะมันไม่ ทุกอย่างมันไม่มีวันหยุดอะไม่มีวันหยุด
โอเคอันนี้ลง EP 1ก่อน นะคะเดี๋ยว เราเริ่มหัวข้อใหม่ เดี๋ยวเริ่ม EP 2นะคะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง
พักน้ำลายก่อน
พักน้ำลายก่อนนะคะ
กินน้ำไป